ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo ค่ะ คลิปนี้ปูก็พาทุกคนลงใต้มาที่จังหวัดกระบี่กันนะคะ
Morning ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเช้าวันนี้นะคะ เราไปทานอาหารเช้ากัน ตอนนี้ปูก็ยังคงอยู่ที่โรงแรมกระบี่รีสอร์ทค่ะ ที่นี่นะคะเขาจะมีบ้านพักแบบพูลวิลล่านะ มีพูลวิลล่าแบบสระใหญ่ แล้วก็เป็นสระที่มันเป็นเขาเรียกว่าจากุซซี่อ่ะ ครึ่งหนึ่งของสระใหญ่ แต่ว่าปูพักแบบสระใหญ่นะคะ ก็เดี๋ยวจะส่งรูปให้เพื่อนๆดู มีไม่กี่หลังนะ ถ้าเกิดว่าเป็นพูลวิลล่าหน้าทะเลค่ะจะอยู่ฝั่งนี้ น่าจะมีราวๆสัก 10 กว่าหลัง 20 หลังประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วส่วนพวกตัวตึกตัวอาคารเนี่ยปูว่าน่าจะยังไม่ renovate เพราะว่าโรงแรมเนี้ยมากกว่า 30 ปี แต่โซนหน้าๆเนี่ย renovate เสร็จแล้วสวยมาก
เดี๋ยวปูจะพาทุกคนดูรูปแบบห้อง2รูปแบบนะ อันแรกเนี่ยเป็นห้องที่เพื่อนพักนะคะ ก็กว้างใหญ่เหมือนกัน กว้างใหญ่มาก แต่ว่าไม่ติดทะเล เปิดประตูออกไปด้านนอกได้นะคะ ปูว่าหลังนี้น่าจะเหมาะกับการแบบอยู่เป็นครอบครัว ครอบครัวใหญ่มีเด็กเล็กอะไรพวกนี้ค่ะ เพราะว่าห้องมันใหญ่มากจริงๆเนี่ย แล้วเปิดระเบียงมานี่ก็คือนั่งเล่นนอนเล่นตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวพาทุกคนไปที่ห้องปูกันบ้างค่ะ
เดี๋ยวปูจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูวิลล่ากันนะ คือหลังโตมาก เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน ล็อกแล้ว เพื่อนๆเข้ามาดูห้องกันค่ะ อันนี้เป็นห้องวิลล่านะคะ เข้ามาก่อน เดี๋ยวปิดประตู เปิดมาเนี่ยก็จะเป็นห้อง living room ก่อนเลยนะคะ มีผลไม้ต้อนรับ นี่มาเป็นลูกๆเลย คือจัดเซตมาแบบเยอะมากนะ แล้วก็ห้องนั่งเล่นนี่กว้างมาก คือรับแขกได้เป็น family เลยอะแล้วก็การตกแต่งของเขานะคะ เน้นไม้ไม้สวยงาม แม้แต่กระทั่งด้านบนเป็นพัดลมไม้นะคะ ให้ความ modern ผสมผสานกับตัวไม้เนี่ย โดยที่เขาจะใช้ loft อะเป็นปูนๆอะแล้วก็สลับกันอย่างนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบ้างว่าโรงแรมเขาจัดอะไรไว้ให้บ้างนะคะเพื่อนๆ เครื่องทำกาแฟ เครื่องทำกาแฟ drip นะจ๊ะเปิดมาก็มีพวกชานะ แล้วก็มีกาแฟ drip เอสเปรสโซ่ แล้วก็พวกน้ำตาลก็เป็นยี่ห้อของเขานะคะ ก็คือ Krabi Resort ที่นี่เนี่ยห้องปูพักนะคะ คืนนึงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ10,000กว่าบาท แต่ว่าถ้าหน้า low season นะก็8-9 พันเพราะห้องมันใหญ่มากจริงๆ แก้วน้ำแบบอย่างเยอะเลย เยอะมากเลยนะคะ แล้วมาดูชั้นล่างกัน โอ้โห แก้วไวน์คือให้มาสี่แก้วอ่ะ กะว่าแบบถ้าเพื่อนๆ พักกันห้องข้างๆ หรืออะไรก็มาปาร์ตี้รวมกันได้อะเนาะ เดี๋ยวมาดูตู้ซิมีอะไรบ้าง มีอะไรไหมเนาะตู้เย็นไม่ได้ใส่น้ำไว้นะ แล้วก็แก้วอีกแล้วจ้าจะเยอะไปไหน คือกะว่าเมาเล่นน้ำ hang out ปาร์ตี้อยู่ตรงในห้องเลย ไม่ต้องออกไปเที่ยวแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องต่อไปค่ะเพื่อนๆอ่ะก่อนอื่นนะ เรามาดูสระว่ายน้ำกันก่อน ตรงนี้นะคะ มีประตูทั้งสองด้านเลยเพื่อนๆเห็นไหมฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นประตูห้องนอน แล้วก็ฝั่งเนี้ยเป็นประตูไปสระว่ายน้ำเนี่ยก็คือห้องนั่งเล่นออกได้สองฝั่งเลย นี่ มีโต๊ะให้ด้วยนะข้างนอก มีเตียงชายหาดแล้วก็มีมุมให้แบบนั่งเล่นชิวๆได้ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในต่อ ประตูเขาก็มาแบบนี้นะ เดี๋ยวปิดให้แป๊บหนึ่งมาค่ะ กระทอกที่สอง ห้องน้ำนี่จะใหญ่ไปไหนเพื่อนๆดูดิ เนี่ยประตูไม้อ่ะ คือแบบโอ้โหหนักนะ น่าจะไม้จริงนะ หนักมากแต่แน่ๆจริงๆแล้วห้องเนี้ยห้องนั่งเล่นได้เลยเดี๋ยวปูเปิดไฟก่อน ไฟมีแค่นี้เลย ดูอ่าง อ่างใหญ่เวอร์นอนตีฟองเล่นตีฟองได้เลยนะ อ่ะ
ห้องกว้างใหญ่ชนิดที่แบบว่าเดินเมื่อยเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ยังไม่จบในห้องอาบน้ำห้องแต่งตัวนะเนี่ย เขาแยกระหว่างห้องส้วมแล้วก็ shower เห็นไหมคะ วางน้ำเปล่าไว้ให้เรา4ขวด
ไปดูห้องนอนกันบ้าง อุ้ยอุ้ยแฟตไปเตะโดน ห้องนอนค่ะเพื่อน ห้องนอนนะคะ นี่อย่างที่เมื่อกี้บอกไป เราสามารถออกสระว่ายน้ำได้เลยจากห้องนอนด้วย เข้ามาห้องนอนยังมีให้นั่งเล่นได้อีกนะเนี่ย โอ้โห จะใหญ่ไปไหน เตียงอย่างดี ห้องอย่างดี ตกแต่งอย่างดี ลำโพงมาแชลด้วย นี่ค่ะ แต่ว่า <laughs> แหมน่าเสียดายนะ ของเรามองไม่ค่อยเห็นทะเล ก็จะมีบังกะโลนั่นหน้านู่นน่ะ อันนั้นน่าคงจะแบบว่า โอ้โห ทั้งข้างหน้าเป็นทะเล แล้วก็มีเป็นวิลล่าด้วยนะ เป็นสระว่ายน้ำ แต่ว่าตอนนี้มันเต็มนะคะ เราก็เลยได้ห้องนี้มาก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราพาทุกคนนะ ไปดูส่วนกลางสระว่ายน้ำส่วนกลาง แล้วก็พาทุกคนไปดูชายหาดว่าหน้าโรงแรมจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวไปกันเลยค่ะฝั่งนี้น่าจะดีเพราะว่าเป็นซีวิวนะคะ แต่ว่าเต็มนะ ปูก็เลยได้ชั้นในนะคะ อันนี้จะเป็นซีวิวหมดเลย แล้วเขาทำสวนทำหญ้าแบบสวยงามให้เราเดินลงทะเลแบบ สะดวกสบายเพื่อนๆ แล้วมันร่มรื่นอ่ะ มันไม่ใช่แบบว่าทะเลแดดร้อนๆอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเตียง ชายหาดนะคะ เก้าอี้นั่งชมวิว สวยมาก ว้าว เรามาดูเขานอนอาบแดดกันบึ้มบั้มเลยตรงนี้ นี่ค่ะ สวยงามมาก นี่ อุ๊ย สวยจริง สวยจริง ตกกลางคืนนะคะ บรรยากาศห้องอาหารโรงแรมก็จะมีบาร์เก๋ๆด้วย เก๋มากนะคะ ฟังเสียงคลื่นแต่ว่ามันมืดแล้วนะเพื่อนๆ มองไม่เห็นทะเลแล้ว อันนี้เขาก็ออกมานั่งชิลๆกันริมทะเลนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นห้องจัดเลี้ยงของเราในคืนนี้ บรรยากาศเช้าวันนี้นะคะ แดดยังไม่ทำงานนะ นี่ประมาณ9โมงนิดๆ ก็ ฟ้าปิด แดดยังไม่ออกนะคะเพื่อนๆ แต่เรือหางยาวเนี่ยก็คือมาเยอะมากและหลายลำมากแล้ว เขาไปจอดกันริมฝั่งนู้นเต็มไปหมดเลยค่ะ เรือหางยาว อันนี้สำหรับ ที่นั่งชายหาดของพวกเรา เบรคฟาสต์นะคะ ก็มีข้าวต้ม เอาข้าวต้มดีกว่า ต้มดูแห้งๆนะ บรรยากาศสระว่ายน้ำนะคะเพื่อนๆส่วนกลาง ก็จะมีสระเด็กฝั่งนู้นที่มีไดโนเสาร์ แล้วก็อันนี้สระผู้ใหญ่ มันก็ไม่ได้ลึกมากนะ 150 เมตรก็โอเค ฝั่งเนี้ยห้องมันจะแบบปูรู้สึกว่ามัน ห้องมันจะเก่ากว่านะคะพวกซูพิเรียอะไรพวกเนี้ย โรงแรมมันเก่ามากแล้วแหละ แต่ห้องที่ปูนอนนี่คือสวยมากไง เขา renovate เสร็จแล้วแบบแจ่มเลยพื้นที่มันเยอะมาก เหมาะสำหรับคนที่แบบ เนี่ยสวยๆเนี่ย renovate แล้วสวยมาก modern มาก เดี๋ยวคงทยอย renovate แหละค่ะ นี่ล็อบบี้ คือติดถนนเลยนะคะอยู่ใจกลางอ่าวนางเลย เราเดินไปหน้าโรงแรมนี่ก็คือพวก walking street เลยอะ
สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปูด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากเพื่อนๆกดติดตามที่เพจ Miracle Tour Thailand by Guide Poo อุดหนุนทัวร์ปูได้นะจ๊ะ